Hello.
Hi. Hey.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้จะพาไปข้ามเรือไปที่ประเทศ Holland นะคะ เราก็จะมาขึ้นเรือเฟอร์รี่ หรือว่าเรือเดินสมุทรที่ท่าเรือฮาริชนะคะ ที่ประเทศอังกฤษข้ามจากอังกฤษไป Holland ค่ะ เราก็จะข้ามจากทางฝั่ง UK หรือว่าอังกฤษนะคะ ไปลงที่ท่าเรือฮกฮกฟันของประเทศ Holland หรือว่าเนเธอร์แลนด์นะคะ ถ้าสะกดผิดยังไงขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าอ่านภาษาดัชไม่ออก <laughs> ก็เนี่ยค่ะ เราก็ขับ camper van มาแล้วก็มาต่อคิวเพื่อตรวจเอกสาร ที่ด่านตรวจคนนะคะ ตรวจเอกสาร เพราะว่าอังกฤษไม่ได้อยู่ในยุโรปแล้ว Brexit ออกมาแล้วนะคะ เราจะข้ามไปฝั่ง European ก็ต้องตรวจเอกสารว่าเอกสารสามารถเดินผ่านได้ไหม มีวีซ่าไหม พาสปอร์ตถูกต้องหรือไม่ ก็เหมือนตมทั่วไปค่ะ พอตรวจเอกสารเสร็จแล้วนะคะ เราเข้าคิวเสร็จแล้ว เราก็จะขับรถเข้าไปเพื่อจอดใต้ท้องเรือในเฟอร์รี่นะคะ ขับเข้าไปช้าๆตามคิวค่ะ หลังจากที่เราเอารถจอดเข้าต่อจากคิวจากเขาแล้วนะคะ เราก็เดินเข้ามาค่ะ หรือว่าขึ้นลิฟต์มาก็ได้ เขาจะมีลิฟต์ หรือว่าเดินตามบันไดขึ้นมาก็ได้ค่ะ เพื่อที่จะเอากระเป๋าสัมภาระของเราแค่เฉพาะติดตัวช่วงที่อยู่บนเรือไม่ประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมงนะคะ เข้าห้องพักที่เราจองเอาไว้ค่ะ สาเหตุที่เราต้องจองห้องพักนั้นเพราะว่าแฟนขับรถมาเหนื่อยแล้วค่ะ แกอยากนอน ก็ประมาณ แปด ชั่วโมงที่ต้องอยู่บนเรือมันก็นานพอสมควร เพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากพักผ่อนมีห้องพักส่วนตัว แต่ถ้าใครจะไม่จองห้องพักก็ได้นะคะ ก็เห็นมีหลายคนเขาก็นั่งอยู่ที่เลาส์หรือว่าที่คาเฟ่ที่ร้านอาหารด้านนอก หรือจะเก้าอี้ด้านนอกก็ได้ค่ะ ชมวิวไปค่ะ
Wait, Annie, can I carry on
Let mommy do it.
Uh, cabin one zero three four eight. One zero three this way.
Me can.
So we've got another two.
เจอแล้ว
That's hand
Thank you.
Oh wow.
Oh, he's here. He's here.
I think
Oh, oh my God.
well, I want to on the top down. I want to
Ooh.
This is okay, isn't it?
<laughs>
It'll do.
Four bed.
That's my bed.
<laughs>
One you, two kid.
Yeah.
No, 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 no. I want to sleep here. I want to. I want. I want to.
พอมาถึงห้องพักแล้วนะคะ ทุกห้องพักก็จะได้การ์ดที่เป็นการ์ดเสียบประตูเข้าไปเพื่อเปิด
Where your shoes?
So,
ปิดห้องนะคะ
see where the arrow is pointing?
นี่ค่ะการ์ด
You just simply push it in and then take it out, and that will go green. So slip it in. No, push it in slowly, all the way, and now take it out.
Slowly then.
There, when it goes green,
See, it's clean now.
it's open. Hard, push.
Harder.
Oh. <laughs> Again.
Have to do it again.
Go on.
How to get on the bed?
ห้อง
Okay, I'm,
ก็โอเคอะค่ะ <laughs> สำหรับแค่เจ็ดแปดชั่วโมงเนี่ย
I'm gonna go on the Okay.
แค่แบบนอนส่วนใหญ่ก็ไปนั่งข้างนอกกันไม่ได้อยู่ในห้องหรอก
Mommy, how does my bed work? God, how does my bed work? Why are these straps?
อืม
Why are there straps? Oh wait, I know there's straps.
อืม
Okay, I just need to take these straps. How do you... Andy, I need to take these straps off.
อืม ทีวีเอียงกระเทเล่
Pardon?
I need to take these straps off.
Let's have a look.
ห้องน้
Take these straps off so I can lift this.
Let's have a look now. Let's have a look.
ำก็โอเคเนาะ
Tear that off there, not that.
Why are you showing the back room?
ห้องน้ำ
Tear that.
ในเรือก็จะมีบอก
And it's medical.
ว่าเราอยู่จุดไหนอะไรยังไงจุดหนีไฟกรณีเกิดไฟไหม้หรืออะไรแบบนี้ค่ะเรือล่มต้องทำยังไงก็มีคำแนะนำมีทั้งหมดสี่ภาษามีภาษาอังกฤษภาษาอะไรนะสวีเดนเนาะภาษาอะไรนะฝรั่งเศสแล้วนั่นภาษาเยอรมันภาษาดัช
Okay, yeah, now. Wait.
เรือออกแล้วค่ะ
หลังจากที่เราเก็บสัมภาระเข้าห้องเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะลงมาทานอาหารเช้ากันค่ะ เพราะว่าเราเดินทางตอนเช้า เรานอนใน camper van ที่ท่าเรือประมาณ สองสาม ชั่วโมงเรามาจอดพักอยู่ที่นั่น
นี่แม่
เสร็จแล้วเราก็มาขึ้นเรือตามเวลาที่กำหนด ก็เนี่ยค่ะอาหารมีให้เลือกหลากหลายนะคะ แต่ว่าไม่ได้รวมอยู่ในตั๋ว
What you want?
ห้องพัก
Breakfast?
ค่าเรือ เพราะฉะนั้นก็ต้องจ่ายแยกต่างหากค่ะ
So we get it all?
I think start from here.
Can you get me the water?
Yeah, yeah.
Normal water. Normal.
Please. Yeah. On the queue to order breakfast. กินอาหารเช้า Take what you want. Water. Faye want water?
Yeah,
Hi, can we have a kid breakfast queue, please? Yeah, one and one vegan breakfast queue, please.
Yep. You. And for you, madam.
Vegan
A vegan.
breakfast grill, please. Thank you.
Yeah, that's right.
You can move there, darling.
And for you, madam, you like
Yes, please.
potato? Yeah.
Yeah, thank you.
Okay, enjoy. Bye. Breakfast grill.
Um,
Yep.
sorry, can I have egg as well, please?
Egg as well. Yeah.
Thank you.
Okay.
That's it.
Enjoy.
Go, move there.
หลังจากที่เราทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะออกมาชมวิวด้านนอกค่ะ พาน้องแฝดมาชมวิวด้านนอก ลมก็จะแรงหน่อยค่ะ เพราะว่ายังเป็น April ก็ยังหนาวอยู่นะคะ ลมยังแรงอยู่ค่ะ แต่ก็ยังพอมีแดดบ้างให้อุ่นนิดหน่อยค่ะ
You scared? <laughs> Don't be scared. Come on. ควันออกมาจากปล่อง ควันด้านบนของเรือ หนาวมาก
And a basketball court.
Yeah.
A basketball
หลังจากที่ อ่า นอนรอ นั่งรอเป็นเวลาประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เรือก็จะมาเข้า อ่า เทียบท่าที่ฝั่งโฮกวานของประเทศ Holland หรือ Netherlands แล้วนะคะ ซึ่งก่อนถึงเวลาเทียบท่าประมาณครึ่งชั่วโมง เจ้าหน้าที่ก็จะประกาศ ให้ทุกคนเตรียมพร้อมเตรียมสัมภาระ เพื่อที่จะมารอเดินลงไปที่รถนะคะ เพื่อที่พอเรือจอดปุ๊บ รถทุกคันก็จะได้ทยอยขับออกจากเรือค่ะ
Oh, wow, that's massive and dirty.
ตอนนี้เราก็อยู่ในฝั่งดินแดนของประเทศ Holland แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ต้องใช้พาสปอร์ตของอังกฤษตรวจเพื่อเข้ามาค่ะ ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีค่ะ วันนี้เราก็ได้เดินทางออกมาจากท่าเรือเพื่อมุ่งหน้าไปยังเมืองลิเซ่นะคะ เพื่อที่จะมีจุดประสงค์ในการไปเยี่ยมชมทุ่งทิวลิปคิเคนฮอฟนะคะ เดี๋ยวเราจะมีภาพสวยๆมาให้ชมคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ขอจบด้วยภาพสวยๆนะคะ ก่อนที่จะเข้าชมทุ่งทิวลิปเราก็ชมดอกแดฟโฟดิลไปก่อนนะคะ ยังไงกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องแฝดสีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย